สวัสดีครับ Kanate Sripiboon นะครับ รหัส ห้าหกศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ พี ซี Samsung นะครับ ประจำช็อปนะครับ เทเลวิท Big C สะพานควาย ก็วันนี้จะมานำเสนอนะครับ Quick Share ครับ การแชร์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะครับ โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับ ขั้นตอนสาธิตจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ Quick Share นะครับ เปิดไปที่ Quick Share นะครับ เข้าไปในส่วนของ Gallery นะครับ ตัวนี้จะเป็นการสาธิตนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ ไปยัง เอส ยี่สิบสอง นะครับ ก็เลือกรูปหรือวิดีโอนะครับ สักรูปหนึ่ง สมมุติว่าเอารูปนี้นะครับ คุณลูกค้าก็กดตรงนี้นะครับ กดคำว่าตรงนี้ครับสัญลักษณ์ แล้วกดคำว่า Quick Share นะครับ เนี่ยครับ ก็จะไปในส่วนของตัว เอส ยี่สิบสอง ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ Quick Share ก็จะเข้ามาในส่วนของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี แล้วก็กดเปิดรับนะครับ เนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์นี้ครับ Quick Share เนี่ยครับ ก็เป็นการรับส่งไฟล์ได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ทีนี้ง่ายมากนะครับ แล้วมีแค่ในฟังก์ชันของ Samsung เท่านั้นเอง ก็จบการรีวิว Quick Share แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ